ในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สนาม Legacy Golf Club ครับผมและตอนนี้อยู่กับโปรเมสวัสดีครับโปรเม
สวัสดีค่ะโปรคิว
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Club 18 Golf ของเราครับผม เป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหอากาศดีเนาะ
ใช่
เราอยู่ที่
สนาม กอล์ฟ
Tee Off หลุมหนึ่งที่สนามกอล์ฟ Legacy อันนี้อยู่หมุดโปรนะอากาศค่อนข้างดี
ค่ะ Legacy Golf Club ค่ะ หลุมนี้เป็นพาร์ 4นะคะ ด้านขวาก็จะเป็นทรายยาวไปเลยนะคะนี่ <laughs> เมย์มาบ่อยใช่ค่ะ
นี่จริงๆพูดให้โปรเมพูดก็ได้นะเขาตีค่อนข้างบ่อยในสนามแห่งนี้ สนามถือว่าสมบูรณ์เนาะ
ค่อนข้างดีเลย
และกวนไม่ติดด้วย flow มากๆเลยนะครับผมมาเข้าสู่เนื้อหาสาระกันเลยครับโปรเม
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ
On the Tee
เมย์มีเทคนิคการเช็คว่าเรานะคะต้องการจับ grip แบบไหนสำหรับมือขวา อันนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของไมค์อดัมเกี่ยวกับ biomechanics เข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึง
ถ้าอ้างอิงไมค์อดัมไมค์อดัมคือใครครับ
ไมค์อดัมเป็นเหมือนนัก biomechanics
ครับผม
อันดับ2ของโลก
เขาถูกจัดอันดับจากหนังสือกอล์ฟไดเจสใช่ไหมที่หนังสือกอล์ฟยอดนิยมของต่างประเทศในประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะโปรคิว ใช่ ใช่ ซึ่ง
ก็คืออันดับแรกเป็นบุชฮาร์มอน
ถูกต้อง
อันดับ2คือไมค์อดัม
ใช่
ว้าว
ใช่ ซึ่งแต่ว่าวันนี้นะคะเมย์จะยกมาแค่อย่างเดียวในการที่ให้ท่านนักกอล์ฟไปเช็คว่าตัวเองอ่ะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเมย์พูดให้ฟังก่อนดีกว่าว่ามีแบบไหนบ้าง
อืม ดีครับ
นะคะโปรคิว แบบที่1นะคะ เวลาเช็คใช่ไหมก็ยืน set up ปกตินะคะ backswing โดยให้หัวตัวช่วงล่างนิ่งที่สุดนะคะ
ครับ
อาจจะงอศอกได้ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ สังเกตมือขวาของเรานะคะ มีได้ 5 แบบก็คือแบบบนนี้นะคะ เรียกว่า cover
บนนี้ก็คือบนอย่างนี้ขนาดก็
เหมือนถ้ามีลูกบอลอยู่ใช่ไหมด้านบนลูกบอลเรียกว่า cover ใช่
จับด้านบนของลูกบอล เรียกว่า cover
ด้านข้างเรียกว่า
ด้านข้าง
side on
side on
แล้วก็ด้านล่างเรียกว่า under
under โอเคหลักๆ
นะคะ ส่วนด้านข้างของแต่ละอันเนี่ย side cover กับ side under แค่นั้นก็คือมี 5 อัน
โอเคมีชื่อเพิ่มคำว่า side เข้าไป
ใช่ ถูกต้อง
แล้วมันยังไงต่อครับมันมีประโยชน์อะไรยังไงช่วยในด้านไหนบ้าง
คือ ก่อนหน้านี้การจับ grip อะค่ะโปรคิว ส่วนมากเนี่ยเราจะเหมือนถูกสอนมาว่าโอเค ให้จับมือซ้ายเนี่ยอาจจะต้องเหมือนให้เห็นปุ่มนิดนึง 2 ปุ่ม
ให้เห็นปุ่มกระดูกมือ2ปุ่ม
ใช่ ส่วนมือขวาเนี่ยจับเข้ามาอาจจะต้องเหมือนมีตัวเป็นตัว V ตรงนี้ชี้เข้ากลางอก
ใช่
นะคะ อันนั้นคือเหมือนเป็น standard
อ๋อโอเคก็การจับ grip ที่เมย์บอกมีทั้งหมด5แบบด้วยกัน
5 แบบใช่ค่ะโปรคิว
ต้องบอกอย่างนี้ไหมถ้าอย่างเงี้ยเหมาะกับนักกอล์ฟที่ระดับฝีมือกลางๆถึงระดับโปร
เริ่ม advance เข้าไปแล้ว
เริ่ม advance หน่อยนะเพราะว่า amateur เนี่ยเราก็ต้องถูกสอนว่าอันดับแรก
ใช่ ค่ะ
standard โครงของสวิงมันต้องได้ก่อน
ค่ะใช่ใช่ใช่
ตอนอันแรกต้องได้ก่อนสวิงต้องได้ก่อนหลังจากนั้นถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพในการ
ค่ะ ค่ะ
เล่นกอล์ฟให้ดีที่สุดก็ต้อง
ค่ะ ค่อยๆมาปรับ
ค่อยปรับเพิ่มเข้าไป
ค่อยๆมาเช็คว่าตัวเองเนี่ย เพราะว่าบางคนอะ limit ของตัวเองมันไม่เหมือนกันถูกไหมโปรคิว
อ๋อ physical limitation ร่างกาย
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเริ่มลึกเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่นะคะ หรือว่า amateur ที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ ให้เริ่มต้นจาก basic ก่อนอย่าเพิ่งไปทำอันนี้
อืม
เพราะว่าอันนี้มันจะเริ่ม advance เข้ามาแล้ว
ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้น 5 แบบที่เมย์บอกไปโปรคิวตอนแรกนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเช็คก่อน สมมุติว่าเราเช็ค
มีวิธีการ test ใช่ไหมครับ
test ใช่
วิธีการ test ทำยังไงครับ
อ่ะก็ ยืนแบบนี้นะคะ
ลืม set up
set up ปกตินะคะเอาไม้ออกก่อนแบบนี้นะคะ
ครับผม
อาจจะถ้ามีเพื่อนอีกคนนึงให้จับหัวไหล่ไว้
ขออนุญาตจับครับผมจับไหล่แล้วกันไหมเพราะว่าการ
ปคิวจับหัวไหล่ไว้
test เนี่ยเดี๋ยวต้องขึ้นไม้ใช่ไหมโดยที่ตัวไม่ขยับ
ใช่ ห้ามขยับ
ห้ามขยับตัวไปแต่แขน
ประมาณนี้นะคะสังเกตว่า
จนถึงความตึงใช่ไหม
ความตึงคือแขนตึง
แขนตึงไหล่ไม่ขยับ
ใช่ใช่แค่นี้สังเกตว่ามือขวาเมย์เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น side cover
side cover cover อยู่ด้านบน side cover อยู่ด้านข้าง
cover อยู่ด้านบนด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเนี้ยอ่ะเริ่มจาก side cover ก็ได้แบบเนี้ยก็คือเอามือจากด้านขวาตรงเนี้ยค่ะมาจับ
โอเค แล้วไงต่อ
grip เลย มือซ้ายเนี่ยทำแบบเดิมที่เราถูกสอนมานะคะ
ทำท่าเดิม ครับ
คราวนี้เอามือขวาตรงเนี้ยค่ะ เข้ามาจับตรงนี้ สังเกตว่าให้เอาเหมือนกับว่าอุ้งมือด้านบนเนี่ยค่ะ
ครับ
มาทับตรงอุ้งมือด้านซ้าย
ครับ
หรือประมาณนิ้วโป้งนะคะ แล้วก็จับ grip ลงไปเลย เพราะฉะนั้นสังเกตว่าของเมย์เนี่ยจะค่อนข้าง weak สำหรับมือขวา
อ๋ออันนี้เพราะฉะนั้นการ test ลักษณะนี้
ค่ะ
แต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับร่างกายของตัวเอง
ไม่เหมือนกันถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นด้านบนนะคะ cover ก็จะ weak มากๆหน่อย
ครับ
side cover ก็ weak ลงมานิดนึงนะคะ
อืม
ส่วนด้านข้างเนี่ย side on เนี่ย
อืม
ก็จะเหมือนเป็น standard
ครับ
ส่วน under หรือว่า
under
side under เนี่ยก็จะเริ่มstrong ขึ้นมาแล้ว
strong แบบโหเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นการเหมือนผมใช้คำนี้ได้ไหมโปรเมใช้ความถนัดที่ดีที่สุดของร่างกาย
ถูกต้องถูกต้องแค่นี้เอง ถูกต้องได้ค่ะคิว
นี้ได้ไหม เพราะตอนแรกเราเริ่มจากstandard หลังจากนั้นก็
ค่ะ
advance แล้วเริ่มตีได้เพราะในการปรับมันมีในเรื่องของความสามารถในการ
ค่ะ
Impact ด้วย
อืมใช่
ต้องมีจุดนั้นแล้วถึงจะปรับเข้าไป
ถูกต้อง
จึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดี
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่
เรื่องนี้ถือว่าลึกนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ในวงการกอล์ฟนะจริงๆในต่างประเทศเนี่ยเป็น
ค่ะ เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้ว
รู้กันอยู่แล้วแต่โปรเมพยายามเอามาแพร่หลายพูดให้ฟัง
ใช่ ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยครับโปรเมขอบคุณมากเลยครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะลองเอาไปใช้ดู
ค่ะ ลองนำไป test กับตัวเองแล้วลองนำไปจับแล้วลองตีดูว่าท่านรู้สึกยังไง
ครับผม ครับผมและนี่คือทั้งหมดในช่วงของ
นะคะ
On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ
ได้ไหม
ได้